วันนี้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 มาเที่ยว เยาวราช กับ นาบอก นางยังมาไม่ถึงค่ะ ดิฉันถึงแล้วค่ะ วัดมังกรค่ะ เอ็มวัดมังกรเดี๋ยวเดินขึ้นไป ถึงแล้วถนนแปลงนามเดี๋ยวจอรอเจอ อยู่แปลงนามแล้วทุกคนอยู่แปลงนามแล้ว แต่ว่า นางนบอยู่ ไหนไม่รู้เดี๋ยวเดินไปหานบ อืม ระหว่างกินค่ะ คลิปนี้เกิดขึ้นได้ไงคะคุณลมธีราเล่าให้ฟังหน่อย
เกิดจากมึงค่ะ
มึงและมึงชวนกู
ไม่มึงอะชวนก
กันสอง กูชวนมึง
ู เออกูก็เลยถามเพื่อนว่าไปเยาวราชไหม
แล้วเพื่อนมึง
มา
แล้วเพื่อนมึงตอนนี้อยู่ไหน
ถ่ายรูป
อ๋อนนมาละ
กูเห็นนะว่ามึงถ่ายคลิป ไม่สะท้อนกระจกถ่ายคลิปเหี้ยมาก มุมเหี้ยมากมึง
ใครอยู่เชียงรายนะ
แผล
ว้ายคนอยู่เชียงรายคนอยู่เชียงใหม่คนอยู่ลำพูนไม่ได้กินใช่ไหม
อืม
อดด้วยนะในในนี้ได้กินอะไร
โคตรขิง
ใครไม่มา
เพื่อนๆไม่มาเอง
คนไม่ยอมมากรุงเทพเนาะ
อืม บอกให้มาหาเพื่อนก็ไม่มา ใช่ไหมล่ะ
ช่วยไม่ได้เนาะเนี่ยเห็นไหมได้กินเนี้ย
แต่เด็กเชียงใหม่มากรุงเทพเยอะนะอาทิตย์เนี้ย
หรอ
ไอ้แพนด้าเขาก็มา
ก็เขาปิดเทอม
เออ แต่เพื่อนเราไม่มาหาเราอะ
แต่คนนั้นไม่มา
ไม่เพื่อนเราไม่มาเลย
ไม่พูดดีกว่าใช่ใช่
ไม่มาทั้งกลุ่ม เหมือนเขาปล่อยเราลอยแพกัน
อืม
ลงแบบอีกสอง
ไปค่ะคุณลมธีรา
เอาเป็นว่าของกูลงไม่ได้นะ ไม่ครบ
ของขวัญวันเกิดเป็นไงบ้างคะ
อืมขอบคุณนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยลากกูออกมา จ่ายค่ารถให้กูไหม
ไม่ มึงมึงบอกมึงพาเพื่อนมาหาค่าแก๊ป
เอาถ้ากูไม่พาเพื่อนมามึงจะจ่ายค่ารถให้กูเหรอ
ก็ไม่เหมือนเดิม
ห่วย
อาจจะจ่ายก็ได้แปดบาท แปดบาทรถเมล์
รถเมล์เหี้ยอะไรแปดบาท
มึงมาจากไหนบ้างนะ
ทำไม
มาจากไหนบ้างนะเพื่อนมึง
อุบลกับกาฬสินธุ์
อ๋อ อุบลสองกาหนึ่ง และเรา
เออแต่เป็นเด็กเหนือไง
เออ ดีมาก ดีมากดีมาก
ใช่หมายถึงว่าให้มึงถ่ายรูป
ไม่ขาย ฟังกูนะ กูไม่ทา
เอาเถอะ เฮ้ยรอยสิวอ่ะเออสัตว์ดูดิ
ไหน เนี่ย
อืม
เอาแผ่นแปะยัง อืม เบล เชื่อป่ะถ้าเราไม่ขยับอะ
ทำไม
เราจะอยู่ครบสามสิบนาทีแล้วนะ
เชื่อ ไม่เราก็ไม่หันมึงดูดิผมกูกลับมาเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ แม่ง
กรรมพันธุ์เปล่า
แต่เออดิกรรมพันธุ์ไงดูดิไม่ชอบ
นี่ไงตรงไหนนะตรงนี้ คือเพื่อนมึงดูมีแบบ passion ในการเดินเนาะ
เหมือนมึงอ่ะ
เฮ้ยไม่จริง fake news ไอ้ค่ะ ไอ้ดอกกูไม่บอกหันไปก็ได้ เจียว อร่อย
ร้อน
ดีกว่าของนายทุน
มึงดูไอ้มีโม่ตามมัน
ในการโพสโนเบลไปโชว์ให้เขาว่าโพสต้องโพสยังไง
ทำไมเป็น
บอกอะไรกับคนอยู่ลำพูนหน่อย ไอสัตว์อีเหี้ย